ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกคน คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ลงเลขล่างนะครับ <coughs> มาเฮ็ดเลขล่างกันนะครับ ว่างวดนี้มันจะ ได้ตัวไหนนะครับ ก็คือเป็นสูตรเก่านะสูตรเก่า <coughs> ที่เขามานั่นแหละ งวดที่แล้วก็ลงก็ใส่สูตรนี้นะแต่ผมจับเลขให้ผิดนะครับเลขล่าง เนี่ยอย่างวันนี้ พี่น้องต้องเบิ่งไปตรงนี้เด้อ อันนี้เป็นครั้งที่2นะครับ ใช้หลักร้อยครั้งที่2บวกกัน2ครั้งกับบวกกับหลัก10นะครับใส่ครั้งที่2ครั้งเดียวแล้วเอา100บวก10แต่หลักร้อยนี่ให้บวก2ครั้งก็คือ0บวก0บวก5นะตามตำแหน่งนี้มันได้5มันออก85นะครับ งวดต่อไปก็4 4บวก4บวก1นะครับ4บวก4บวก1 6บวก6บวก4เห็นไหม9บวก9บวก3นะครับมันก็จะได้อยู่ประมาณนี้ อ่ะ ตอนแรกเนี่ยมันจะมาตรงนะครับทีนี้ มาตรงปุ๊บถ้าเกิดว่าผมเพิ่มผมลดเนี่ยมันโอกาสมันมามี โอกาส มา2ตัวมันมีที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งอะไรอธิบายให้เบิ่งนั่นแหละ อย่างวันนี้นะครับ4บวก4เป็น8 8บวก1เป็น9ใช่ไหมถ้าเพิ่มไปก็เป็น0ลดก็เป็น8ได้8 9 0มาออก8 9มันเข้า2ตัว นะครับวันนี้กัน ได้เลข3เนี่ย4บวก4บวก5นะครับ4บวก4เป็น8 8บวก5เป็น13 3เพิ่มเป็น4ลดเป็น2ได้2 3 4มันออก4 3นะครับโอกาสที่มันมาด้วยกันมีอันนี้ได้8ก็เป็น7 8 9นะครับมันออก7 8เลยนะครับ อันนี้ได้ 0เพิ่มเป็น1ลดเป็น9ได้9 0 1มันออก90นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ7บวก7บวก2นะครับ7บวก7บวก2มันได้5 6 7เลขออกที่17นะครับ เลขออกที่17มันก็เข้าที่เลข7นะ อันนี้ออก79เขาของมันอยู่แหละนะอันนี้9กับ0ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ งวดนี้ <coughs> นะครับ ตำแหน่งที่ใช้คือตัวนี้นะครับ7บวก7บวก6เด้องวดนี้ นะครับมันจะได้ตัวนี้ ไว้ออก7 6 3นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น7บวก7บวก6นะครับ7บวก7เท่ากับ14 4บวก6เป็น10แล้วเลข0เพิ่มเป็น1ลดเป็น9นะครับ901นะครับ901งวดนี้นะครับ <coughs> เดี๋ยวผมอันนี้ไว้ก่อน อันนี้เด่นนะ901นะครับ เด่นสูตรแรก901นี่เป็นสูตรแรกนะ อีกสูตรหนึ่ง นะครับอันนี้ งวดที่แล้วนี่ผมเก่งเกินไป จริงนะ ไอ้สูตรเนี้ยนะครับ ก็เอาไว้ตรงกลางเหมือนกันแล้วก็เพิ่ม1ลด1คือกันนะผลลัพธ์ที่ได้นะครับให้ไว้ตรงกลางก็เพิ่ม1ลด1นะ อย่างวันนี้3บวก1บวก1 3บวก1เป็น4 4บวก1เป็น5ผมเอาไว้ตรงกลางนะ ให้เพิ่ม1ลด1นะครับ ได้6ออก6 3 9 0 1ออก1 4นะครับ8 9 0ออก9 1นะครับ6 7 8ออก8 5 6 7 8ออก8 9นะครับ1 2 3ออก6 1นี่ มันไปที่หลักหน่วยครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็กลับมาหลักสิบเหมือนเดิม นะครับ0บวก7บวก7 7บวก7เป็น14ได้4 5ลดเป็น3ได้3 4 5มันออก4 3นะครับได้7มันก็ออก7 9นะ แล้วก็ <coughs> ที่ มันจะหลุดไป2งวดนะครับหลุดไป2งวด งวดที่แล้วผมก็ลงตัวนี้ละนะ มันจะขึ้นไปอยู่บนนะ0 1 2ไปออกบน2 3 4ไปออกบน แล้วก็มันจะกลับมานะครับ0บวก3บวก3เท่ากับเลข6นะครับก็คือตัวนี้ตำแหน่งที่ใช้นะ0บวก3บวก3ใช้แค่2ตำแหน่งนี้นะครับ0บวก3บวก3เท่ากับเลข6เพิ่มเป็น7ลดเป็น5ได้5 6 7มันออก7 9นะครับมันกลับมาเดิน มันไปหลัก10นะครับ เนี่ย แล้วก็งวดที่ผ่านมานะครับ4บวก3บวก3นะ ตำแหน่งที่ใช้นะครับ หมื่นบวกพันบวกพันนะครับ ใส่แค่นี้ละอย่าไปใส่หลายตัวหลาย หมื่นบวกพันบวกพันงวดที่แล้วนี่ก็4บวก3บวก3นะครับ4บวก3บวก3 4บวก3เป็น7 7บวก3เป็น0ไว้ตรงกลาง เพิ่ม1ลด1ก็ได้901 901เห็นบ่ความเก่งกาจของผมผมตัดเลข1ทิ้ง นะครับงวดที่แล้ว เพราะฉะนั้นพี่น้องก็ที่ถือน้ำอยู่ดอกมางวดนี้ไม่ตัดเด้อ งวดนี้นะครับ อันนี้ผม เขียนไว้แล้วแต่ว่ามันบออันนั้นเด้อ งวดนี้นะครับตัวนี้คือเลข8เด้อมันออก980เนี่ย980 116นะครับตัวนี้คือเลข8ก็คือ8บวก0บวก0งวดนี้นะครับ8บวก0บวก0เท่ากับเลข8เพิ่มเป็น9ลดเป็น7ได้789นะครับ อันไอตัวเนี้ยมันชอบมาหลัก10นะ7 8 9เอาไปทั้งหมดเลย นะครับ7 8 9ไอตัวเนี้ยมันชอบอยู่หลัก10นะครับ แต่ที่แน่ๆถ้าว่าเอาเด่นนะครับเด่นแล้วมันเด่น9แล้วล่ะถ้าเกิดว่ามันไม่ออกตามที่จับ เราก็จะเอา9มาจับกับตัวไหนค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเบื้องต้นนะครับผมจะจับ ตัวนี้เลยนะครับ79 70 71 89 80 81 99 90 91นะครับเป็นเลข9ชุดนะ2ตัวล่างนะ เป็นเลข9ชุด ซึ่ง ตัวเลขแต่ละตัวนี่ผมคิดว่าสวยพอสมควรนะครับเป็นเลขสวยๆทั้งนั้นเลย สวยทุกตัวนะครับ เบื้องต้นนะครับ อันนี้เอาตามที่ผม เอาตาม ความชอบนะตามความชอบของผม พี่น้องเมื่อสอบบ่ต้องซื้อก็ได้นะครับ ถามว่าสวยสวยสวยตัวไหน4ตัวนะครับ79 89 99แล้วก็90นะ บางท่านอาจจะชอบ91ก็ได้นะ81 71นะครับแต่ที่แน่ๆ9มันชนแล้วถ้าเกิดว่าไม่ออก79 89 99เนี่ย90เนี่ย มันจะเป็น9อะไรพี่น้องมีเลขวิ่งตัวเดียวก็ให้ไปจับ นะครับ มันเด่น9ก็คือมันชนกันนะ แต่9เนี่ยมันชอบมาหลัก10อาจจะไม่ใช่89เด้อ อาจจะเป็น98น้ำตัวนี้ แต่ว่ามันก็ถ้าจับตามนี้มันอันนี้มันอยู่หลัก10มันก็น่าจะเป็น89แล้วมั้ง นะครับ ซึ่งเลขไอเนี้ย79 89 99แล้วก็90นี่ ช่วงหลังนี่ออกบ่อยเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวผมให้เบิ้ง ช่วงหลังนี่วนอยู่แต่นี่ละ บ่ไปใส่ดอก นะไอตัวเลข เนี่ย 79ไอ้90เพิ่งออกไปนะครับ78 79 09 89พวกนี้นะครับ91พวกเนี้ย มันจะวนอยู่นี่แหละช่วงหลังๆมา89 09ไอ้79เนี่ย นะ79แล้วก็1งวด2งวดเว้น2งวดมาออก79อีก590เว้นไปแล้ว1งวดแล้วก็มา71เว้นไป2งวดมันจะออกได้อีกบ่90นี่90นะครับ มันจะออกได้อีกไหมมันก็ออกได้เนาะ ทีนี้ออก79ข้างบน นะออก79บน89ล่างเนี่ยไอ้78 79อะไรพวกนี้มันมักออกดีนะครับเนี่ย98จริงเสีย <coughs> อันนี้ก็คือจับเบื้องต้นนะครับ มันยังพอมีเวลาอยู่ดอกนะครับ ยังมีเวลามีขอหาข้อมูลอยู่ นะครับแต่ใครที่ซื้อลอตเตอรี่ก็ชอบ79 89 99ก็จัดนะเบื้องต้นว่ามันเด่น9เนาะ อันนี้เป็นเบื้องต้น นะครับเดี๋ยวหาเบื้องสูตร เดี๋ยวผม คิดค้นสูตรเด็ดๆขึ้นมาอีกจาก สูตร2สูตรนะครับถ้าเกิดมันไม่ชน9เขาจะเน้นไปที่ตัวเดียวเลยถ้าเกิดมันชน9อีกก็9ก็ยิ่งเด่นถ้าเกิดไม่ชนกับ9ผมจะเอา9ไปจับกับตัวนั้นนะครับอัดหางเดียว นะครับโมเมนต์หางเดียวแล้วแต่ตัวนี้ใจเทให้99ไปแล้ว อยากให้เบิ้ลล่างนะครับ อยากให้เบิ้ลล่าง ก็โอเคนะ อ้อเกือบลืมไปลืม <coughs> บอกพี่น้องไว้แล้วว่า จะลงลาวพัฒนาให้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ว่าที่ลงลาวพัฒนาให้ ลาวพัฒนาเด้อ วันนี้วันที่หยัง วันที่ ยังทราบวันเถอะเนาะ วันจันทร์นี่แหละมันออกวันจันทร์นี่แหละนะครับ ลาวพัฒนางวดที่แล้วนี่หายไป6ชุดนะครับ งวดนี้ก็คือกันงวดนี้ก็หาย6ชุดอันนี้เป็นของแถมซื่อๆดอกให้พี่น้องเอาไปรุ่นเบิ้งนะครับ <coughs> งวดที่แล้วได้มันเข้า7 9อยู่แต่พี่น้องบางท่านก็สิลืมอยู่ดอกว่าเพราะว่า มันเลื่อนออกมือนึงมั้งวันที่2จริงๆแล้วมันตรงกับวันแรงงานเขาไปออกวันที่3บ่ด้วยจะได้นี่แหละนะครับ พี่น้องบางท่านกับบ่ลืมบางท่านก็ได้นะ โอเคลาวพัฒนาวันนี้ 6ชุดคือเก่า80นะ90 98 80 68 69แล้วก็60นะครับ เป็นลาวพัฒนามือแรกนี่ละเย็นนี่ละ วันจันทร์นะครับวันจันทร์นี่ละมือแรกนี้นะครับลาวพัฒนาเพราะว่าพี่น้องถามหามาอยู่ นะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับลาวพัฒนาก็ได้ เนาะ อย่าลืมเด้อล่ะ ก็โอเคนะสำหรับ เลขล่างก็ได้ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดคำนวณนะครับคิดคำนวณ สูตรขึ้นมา ชนอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันจะได้ตัวไหนเป็นตัวเด่น สุดนะครับอันนี้ที่แน่ๆมันเด่น9อยู่แล้วนะครับ บางทีตัวชนเนี่ย นะ ชน9ก็จริงมันอาจจะไม่มาเลข9ก็ได้มันออกจะอาจจะเป็นเลข70ไปอย่างนี้ก็ได้ออกได้เบิดนะครับ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวจังพอกันไหม นะ ซึ่งเลขบนนี่ก็ ผมคิดเลขล่างแต่ว่ามันก็ไปเจอสูตรบนอีกแบบง่ายๆนะครับง่ายๆเลย อ่ะโอเคเดี๋ยวจะคุยกันเนาะเอาแค่นี้ละ ถ้าผู้ใดที่ต้องการซื้อลอตเตอรี่ก็ได้99นี่สวยนะซื้อไว้โลด คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ